แซนด์วิชสังขยานะคะ วันนี้ทำง่ายมากนะคะ มีวัตถุดิบแค่หัวกะทิ แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย น้ำใบเตย เกลือ นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็ไข่แดงนะคะ อันดับแรกเราเอาหัวกะทิแล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ มาผสมรวมกันไว้ก่อนนะคะ ตีๆให้เข้ากัน คนๆให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมในส่วนของน้ำตาลทราย น้ำใบเตย เกลือ นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็ไข่แดงนะคะ เดี๋ยวเราจะเทส่วนผสมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาส่วนผสมตรงที่เป็นหัวกะทินะคะ มาผสม เราต้องตีส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตีๆกวนๆแบบนี้ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ วนๆไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาในส่วนของหัวกะทิกับแป้งข้าวโพดที่เราตีไว้ก่อนหน้านี้มาเทใส่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตีให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปนึ่ง ในระหว่างนึ่งเราต้องกวนตลอดนะคะเพื่อนๆนะคะ ตั้งน้ำร้อนแล้วก็วางบนหม้อได้เลยนะคะ สูตรขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากจะลองทำก็ทำตามได้เลยนะคะ เมื่อเรากวนจนได้เนื้อเนียนแบบนี้เราก็ยกออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาออกมากวนด้านนอกให้เขาเย็นนิดนึง พักไว้ให้เขาเย็นดีนะคะ แล้วเราค่อยเอามาทาในส่วนของขนมปังที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้เป็นขนมปังสำเร็จนะคะ วันนี้ใช้แบบสำเร็จนะคะ ทาแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบเยิ้มๆจุกๆกันไปเลยนะคะ ใช้ประกบกัน 3 แผ่นนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าทำง่ายมากนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ใครจะทำแบบจิ้มๆก็ได้นะคะ หั่นเล็กๆ แล้วก็เอามาจิ้มสังขยาก็ได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมาก